Can't shit crazy.
Ayo, Parrish, this shit high, boy.
Shawty catch a vibe, yeah, I had to put her on. Bought a two-seater, yeah, we heading for the sun. Shawty got my heart, I ain't tripping for the fun.
กลับมา แล้วตามสัญญาครับ Kevin BKK Channel กับผมเควินนะครับ อย่างที่บอกเช่นเคยนะครับ ว่าคราวที่แล้วฝนตกหนักนิดนึงนะครับ มาวันนี้เราก็เลยนำรถนะครับ McLaren เจ็ดสองศูนย์ S Spider นะครับ มาให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะครับ แบบคราวนี้มาแบบเต็มเหนียวเต็มพิกัดนะครับ เพื่อนๆให้รู้ว่าโอเค การขับขี่เป็นไงบ้างนะครับ
Gang, yeah, I hit a hot lick, I'm the top shit. Bought a two-seater, it's a beamer, more than hundred racks. V V's Aquafina, I be iced, I don't ever cap. First name.
วันนี้นะครับก็แน่นอนอยู่ใน cockpit นะครับ แบบ monocoque ของ McLaren เรียบร้อยนะครับ เรานะครับเริ่มจากถนนพระรามสามแล้วก็จบที่ถนนพระรามสามเหมือนเดิมนะครับ ใช้ระยะทางประมาณนะครับเจ็ดกิโลเท่านั้นเอง เพราะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเจ็ดกิโลนี้จะเป็นไงบ้าง Let's go นะครับ เปิดตัวมาแล้วครับตอนนี้นะครับ McLaren เจ็ดสองศูนย์ S นะครับกำลังเข้าศาสตร์โค้งนะครับเข้า apex แรก อันนั้นก็เกินไป <laughs> อันนั้นก็เกินไปนะครับโอเค อย่างแรกที่เควินสัมผัสได้นะครับ ตอนนี้รถเนี่ยจะอยู่ในโหมดที่เป็นโหมดแรกก็คือเป็นโหมด Standard นั่นเองนะครับ ก็สัมผัสได้คือรถเนี่ยช่วงล่างของรถนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์ซูเปอร์คาร์ชั้นนำต่างๆแล้วนะครับ อย่างแบรนด์ม้า แบรนด์กระทิงนะครับผม คันนี้ถือว่านุ่มที่สุด balance ของรถดีที่สุดนะครับ ขนาดอยู่ในโหมด Standard นะครับ ในการใช้ความเร็วนะครับ แตะปุ๊บมาเลยนะครับ สมชื่อนะครับกับเครื่อง สี่พัน วี แปด Twin Turbo นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า แบบนี้บอกเลยว่า แรงไม่เกรงใจใครแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเวลาเราขับแล้วอยู่บนถนนนะเราต้องการ รถที่เป็นช่วงล่างแบบ Standard เราก็รู้สึกโอเคแล้ว แต่ถ้าเรากดปุ่ม Active ปุ๊บนะครับ ปรับไปที่โหมด C นะครับ จะเข้าโหมด Comfort นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลกว่าเดิมนะครับ นุ่มนวลแต่การตอบสนองแน่นอนยังดีเหมือนเดิมนะครับ กับรถที่ออกห้างราคา สี่สิบ ล้านเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่บอกครับเควินเสนอราคานะครับกับ McLaren นะครับรถวิ่ง เจ็ดพัน โลนะครับรถจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็แน่นอนครับรถคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า แบบนี้วิ่ง เจ็ดพัน โล แบบนี้มือเดียวแบบนี้ด้วยนะครับใครได้เป็นเจ้าของประหยัดเงินไป สิบ ล้านกว่าบาทคุ้มเลยนะครับกับ performance ที่ได้มาบอกเลยว่า bang for the bucks เขาเรียกว่า best bang for the bucks นะครับก็คือว่า คุ้มที่สุดในทุกเม็ดเงินนะครับได้ทั้ง comfort ได้ทั้งความแรงที่เหนือชั้นเหนือชั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองปรับนะครับ เข้าโหมดนะครับตัวโหมดสปอร์ตได้เลยนะครับวันนี้มา let's go พอโหมดสปอร์ตปุ๊บเนี่ยรถเรารู้ได้เลยว่า แตะนิดเดียวรถมาเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมตอนนี้เรามาลองดูก่อนมา โอ้ โอ้โห ศูนย์ถึงร้อย สองจุดเจ็ด วิมันก็คงจะต้องประมาณนี้อะไรนะ นุ่มแรง สมชื่อนะครับกับแบรนด์รถสปอร์ตนะครับแบรนด์ซูเปอร์คาร์ที่สร้างขึ้นมาจาก Racing ดี เอ็น เอ ล้วนๆเลยนะครับผม กดปื๊บมาปั๊บเลยนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บแบบนี้แน่นอน มั่นใจสะใจ จุจุ <laughs> ขับสนุกมากนิ่มมากนะครับ เทคโนโลยี สมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถทำให้ช่วงล่างของรถที่เตี้ยนะครับ กับยางที่ซีรีส์บางเนี่ยซับแรงกระแทกได้แบบ เยอะมากทำให้รถการขับขี่นุ่มนวลมั่นใจพวงมาลัยคมกริบเลยนะครับผม ออกขวาปุ๊บกดครับโหมดสปอร์ต let's go โอ้โห เบรกนะครับ แตะๆหน่อยนะครับ เบรกแข็งนิดนึง warm มาแล้วนะครับ พอเราเริ่มแตะนะครับ เบรกจะจับดีขึ้นเลยนะครับ รถ change เกียร์ให้เองอัตโนมัตินะครับในโหมดสปอร์ต เสียงเร้าใจสุดๆเลยนะครับ กล่อง อี ซี ยู ฉลาดมากนะครับ เวลาเราแตะคันเร่งลึกหน่อย change เกียร์รอเราเลยทำให้รถ ไม่ต้องรอรอบนะครับ กดปุ๊บมาเลย ยังไม่พอนะครับ เราสามารถปรับไปที่โหมด track mode ได้เลยนะครับ พอปรับ track mode ปุ๊บเนี่ยหน้าจอนะครับ จะมีการพับ cluster ลงนะครับทำให้ เราต้องการเห็นแค่จุด pinpoint สำคัญสำคัญนะครับ อย่างเช่นตำแหน่งเกียร์ วัดรอบนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ kilometers per hour อยู่ขวาสุดของตัว gauge cluster คือจะเหลือแค่แถบเดียวนั่นเองนะครับ เหมือนกับคล้ายๆจะกลายเป็น display เล็กๆ เท่านั้นทำให้ ตาของผู้ขับขี่นะครับ มองเห็นถนนแบบชัดเจนเลยนะครับ มองกระจกซ้ายขวามองข้างหลังนะครับ ใช้แค่การเหลือบตามองได้หมด position ในการนั่งดีมากนะครับ เข้าสู่ track mode แล้วโอ้โห แรงแบบแรงเลยอะ โอ้โห สุดยอด และแน่นอนครับเข้าโค้งสุดท้ายนะครับ เข้าโค้งสุดท้ายของพระรามสามเซอร์กิตครับเลี้ยวเข้าแล้วครับ มองเห็นไอ้แปกเลี้ยวเข้าไป เลี้ยวเข้าไปแล้วครับ กดเข้าไปครับเข้าทางตรงครับขึ้นเลยสามเกียร์แรกเอาไป ข้างหน้านะครับ และแน่นอนครับ เจ็ดสองศูนย์ S Spider เข้าเส้นชัยไปแล้วนี่ นะครับถึงเรียบร้อยนะครับปรับเข้าสู่โหมด comfort เรียบร้อยครับ โหมด comfort ปุ๊บ cluster เปิดขึ้นนะฮะ รถกลับมานิ่มนวลเกียร์เปลี่ยนไวเหมือนเดิมนะครับเลี้ยวเข้าเส้นชัยอย่าง ชิวๆนะครับ เป็นไงวันนี้ <laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรนะครับผม โอเค วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับ McLaren เจ็ด สอง ศูนย์ S Spider คันนี้นะครับผมรถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็คริสตศักราช สองพันสิบเก้า นะครับรถวิ่งแค่ เจ็ดพัน โลเท่านั้นเองนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆอยากได้นะครับรถมือเดียวแบบนี้นะครับมาเป็นเจ้าของได้เลยนะครับสีภายนอกสี Memphis Red นะครับเป็น McLaren Special Operation นั่นเองนะครับเป็นสีแดงตัดดำและแน่นอนพร้อมชุดแต่ง novitec Carbon รอบคันนะครับอีก หลายแสนบาทเลยทีเดียวนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับออกห้างณวันนั้นนะครับสี่สิบล้านนะครับแต่ว่าณวันนี้เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ McLaren คันนี้ได้เลยนะครับที่ราคาเพียง สามสิบล้านเก้าแสนบาทอยากได้โทรครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หกห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับ อย่าลืมนะครับ McLaren คันนี้นะครับ และมีรถฮอตๆอีกมากมายเพื่อนๆเจ้าของนะครับ และแน่นอนอยากได้รถสวยๆ ราคาดีย้ำอีกครั้งรถสวยราคาดีครับ ติดตามที่ Channel ของเรากด subscribe เลยครับ ตัวนี้นะครับมียอดวิวนะครับ แต่ว่ากว่า เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้พวกเราทีนะครับ จะได้เป็นกำลังใจและที่สำคัญนะครับ ไม่พลาดรถสวยราคาดีอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ วันนี้เควินลาไปก่อน สวัสดีครับ
Ayo, Parrish, this shit high. I've been in my bag, boy, you should get it up. Your bitch keep talking to me, she said she can't get enough. I pulled up in a candy paint, I drop top, can't top that. A brand new coupe, little boy, you know you can't top. I've been in my bag, boy, you should get it up. Your bitch keep talking to me, she said she can't get enough. I pulled up in a candy paint, I drop
Kevin B K K Garage.
เควิน บี เค เค
Garage.
เควิน บีเคเค
Kevin B K K Garage.
กาลาด
Bacardi, right outside the party, I don't need no one around me. I'd rather be lonely than be near you. I stay on my grind, I'm still keeping it low key.